จากพี่สู่น้องในภารกิจของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตในที่นี้นะครับ ซึ่งเมื่อกี้อาจจะเป็นแบบหนังรักโรแมนติกเนาะสำหรับการบรรยายของผมก็จะเป็นแบบลูกทุ่งลูกทุ่งนะครับ ไอ้ขาวกับน้องทองกวาวอะไรประมาณนี้นะครับขออนุญาตแนะนำตัวครับ นะครับผมชื่อถิรวุฒิ เจียมเกตุนะครับ ก็เป็นช่างระดับ 8 อยู่ภูมิใจเป็นอย่างมากเลยนะครับ เพราะว่าเป็นรูปที่ผมได้รางวัลมูลนิธิกำพลสินธวานนท์นะครับ ในระดับดีเลิศ 1,559 นะครับจำนวน 24,000 คน ผมเป็นคนเดียวที่ได้รางวัลนี้นะครับ
สุดยอดสุดยอด
คือ ผมทำภารกิจการสายส่งนะครับ และอื่นๆนะครับที่กผ.คิดว่าใช้ความรู้ความสามารถของผมนะผมยินดีที่จะทำให้กับกผ.และที่สำคัญผมมีความตื่นเต้นและภูมิใจเป็นอย่างมากที่ทราบข่าว แล้วก็ที่ได้รับการเชิญจากแผนกประชาสัมพันธ์ให้ผมมาทำความรู้จักกับพี่ๆนะครับนะฮะ PowerPoint ที่ผมเตรียมมาเนี่ยครับพยายามจะตัดแล้วตัดอีกตัดไม่ได้ เพราะว่าอยากจะมาเล่าให้พวกพี่ๆเพื่อนๆน้องๆฟังว่าชาวการไฟฟ้าฝ่ายผลิตกองบำรุงรักษาสายส่งของเราได้มีภารกิจอย่างไรนะครับขอต่อเลยฮะครับอันนี้นะครับคือการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย เป็นที่มาของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยณวันนี้นะครับเกิดจากการรวมตัวของการไฟฟ้ายันฮีการไฟฟ้าภาคตะวันออกเฉียงเหนือการลิกไนท์นะครับเมื่อวันที่ 1 พฤษภาคม 2512 ในนามของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยนะครับชื่อภาษาอังกฤษก็ Electricity Generating Authority of Thailand นะครับบางคนก็จะนิยมเรียกว่า EGAT นะครับโดยมีคำขวัญค่านิยมที่พวกเราได้รับการปลูกฝังกันมานะครับในหมู่ของพนักงานการไฟฟ้าฝ่ายผลิตก็คือ พวกเราจะผลิตไฟฟ้าเพื่อความสุขของคนไทย รวมถึงพี่ๆน้องๆเพื่อนๆที่อยู่ในที่นี้ด้วยครับต่อครับนะฮะ ครับวันนี้เมื่อกี้นะครับน้องๆอย่างที่บอกนะครับเขาเป็นนักวิชาการเนาะผมเป็นนักปฏิบัตินะครับ ผมก็จะเล่าเรื่องในแบบที่เข้าใจง่ายๆนะครับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตนะครับมีหน้าที่ผลิตกระแสไฟฟ้านะครับก็จะเป็นโรงไฟฟ้าพลังน้ำอย่างเขื่อนภูมิพลเขื่อนสิริกิติ์นะครับเสร็จแล้วปุ๊บ step up ผ่านหม้อแปลงผ่านสถานีผ่านสายส่งไฟฟ้านะครับก็จะเป็นรูปนะฮะเป็นสายผ่านทุ่งนาป่าเขามานะครับจนมาถึงบ้านก่อนจะมาถึงบ้านเรือนเราก็จะมีผู้จำหน่ายอยู่กลางทางคือพ่อค้าคนกลาง ในส่วนของภูมิภาคก็จะเรียกว่าการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ส่วนที่อยู่ในจังหวัดกรุงเทพและปริมณฑลนะครับนนทบุรีสมุทรปราการก็เป็นการไฟฟ้านครหลวง แล้วก็มาถึงบ้านเรือนเราใช้ไฟนะครับ 220 โวลต์หรือ208ถึง380 โวลต์ในระบบ 3 เฟสต่อครับนะฮะอันนี้นะครับ อยากให้พี่ๆได้เห็นว่าการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยของเราไม่มีสายหุ้มเลยนะครับในระบบส่งจะเป็นสายเปลือยนะครับก็จะมีการตีสายอลูมิเนียมก็จะตีเกลียวนะครับตีวงนอกก็จะตีเกลียวไปหมุนอีกทางหนึ่งวงถัดไปก็ตีเกลียวหมุนอีกทางหนึ่งที่เขา ทำสายไฟฟ้าให้ตีเกลียวย้อนไปย้อนมาเพื่อที่เพราะว่าในการส่งจ่ายกระแสไฟฟ้าที่อยู่ในทุ่งนาป่าเขามันจะมีลมมากระทำอยู่เรื่อยถ้าเกิดว่าเราทำไอสายไฟฟ้าตรงนี้ครับเนี่ยถ้าทำให้มันเป็นเกลียวเดียวกัน มันจะทำให้เกิดการบิดงอหรือขาดได้ เพราะฉะนั้นเขาเรียกว่า anti twist มีการต่อต้านซึ่งกันและกันในแต่ละวงรอบนะครับต่อครับนะฮะนี่ครับนี่คือเป็นตัวอย่างที่เราได้รับความเดือดร้อนจากการที่ถูกมือปืนนะครับ ยิงนกนะฮะแล้วก็ทำสายไฟฟ้าของเราได้รับความเสียหายครับ จะเห็นว่าเป็นรูนะครับ รวมไปถึงพี่ทหารที่อยู่จังหวัดเพชรบูรณ์ด้วยไม่ทราบที่นี่มีเพชรบูรณ์มาบ้างไหมครับ นะครับที่เพชรบูรณ์สายไฟฟ้าของเราจะอยู่บนล่างนะครับ แล้วก็ทหารม้ากองพลทหารม้าที่หนึ่งเขาจะซ้อมยิงเขาจะยิงลอดสายไฟฟ้า <laughs> เขาจะยิงลอดสายไฟฟ้าเราแต่มือปืนนะครับ ยิงแม่นโดนสายไฟฟ้าเราไปซ่อมหลายครั้งมาก แต่ยกว่าเว้นการซ่อมมาประมาณ2 ปีแล้วอ่ะต่อครับนะฮะ นี่นะครับ อันนี้ ท่านได้ทราบไหมครับ นี่เรียกว่าอะไร อันนะครับ ถ้วยนะครับ อันนี้นะครับ มันไม่มีโอกาสได้เป็นพี่ได้เป็นพ่อสักทีนะครับ เขาจะเรียกว่าลูกถ้วย <laughs> ลูกถ้วยนะครับ ที่เป็นสีน้ำตาลนี้นะครับทำจากนะครับเซรามิกขั้นสูงที่เผาด้วยความร้อนสูงเรียกว่าพอร์สเลนนะครับ จะทนการว่าไฟทนแต่แรงดันไฟฟ้าสูงนะครับ เป็นระดับแสนโวลต์ขึ้นไปต่อครับ แล้วก็วิวัฒนาการจากลูกถ้วยพอร์สเลนก็มาอีกวิวัฒนาการหนึ่งเป็นลูกถ้วยที่แบบแก้วนะครับ ลูกถ้วยแบบแก้วนี่พวกผมไม่ชอบเลยนะครับ เพราะว่ามันแตกง่าย แล้วเวลาตอนถูกฟ้าผ่ามันจะสังเกตยากมากเลยนะครับนะฮะเนี่ยถ้าเราไปสังเกตจะเห็นเป็นรอยเนี่ยครับเนี่ยนิดเดียวเนี่ยครับเกิดจากการถูกฟ้าผ่า เวลาตอนกระแสไฟฟ้ามันผ่านนะครับตอนนี้เทคโนโลยีนะครับ มันก็จะแจ้งมาหาผู้ที่รับผิดชอบเลยนะครับ แจ้งเข้ามาในไลน์เลยว่าฟ้าผ่ากิโลที่เท่าโน้นเท่านี้นะครับ เราก็ไปดูแต่ว่าการหาสาเหตุมันยากมาก มันต้องใช้ความสังเกตใช้ประสบการณ์นะฮะอันนี้ครับลูกถ้วยแก้วไอ้ลูกถ้วยแก้วครับผมอันนี้นะครับลูกถ้วยแก้วมีความสำคัญอย่างไรทำหน้าที่เป็นฉนวนไฟฟ้าครับ แล้วแต่ระดับแรงดันนะฮะต่อครับ เนี่ยก่อนอื่นนะครับ การที่สายไฟฟ้าของเราพาดผ่านพื้นที่ทุ่งนาป่าเขามานะครับ เราถ้าเกิดว่าเราไม่มีเขตเดินสายเนี่ยนะครับ เราจะทำให้นะครับกระแสไฟฟ้าเนี่ยมันช็อตมันต่างๆเลยนะครับคลิกครับ คลิกครับนะครับ เขตเดินสายจะแบ่งตามระดับแรงดันนะครับคลิกต่อเลยครับคลิกนะไปทางซ้ายนะครับ ไปทางขวานะครับ อันนี้ 30 เมตรจะเป็นแรงดัน 500,000 โวลต์นะครับคลิกอีกทีครับคลิกครับครับ ครับผมนะฮะสองด้านนะครับจะรวมเป็น 60 เมตรนะครับ แล้วแต่พื้นที่นะครับ พื้นที่บางพื้นที่นะครับ ต้องการไป 40 เมตร ก็เป็นไปได้ในส่วนของภาคกลาง แต่ส่วนของภาคเหนือของเราจะการที่ 30 เมตรนะครับ ก็จะเป็น 60 เมตร ภายในเขตเดินสายไฟฟ้าถนนก็มีเขตทางหลวง ของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตก็เหมือนกันครับ การไฟฟ้าฝ่ายผลิตเราก็มีเขตเขาเรียกว่าเขตเดินสายคลิกครับนะฮะ ครับภายในเขตเดินสายนี้เราก็จะห้ามปลูกสิ่งปลูกสร้างอาคลิกอีกทีครับนะครับปลูกต้นไม้ยืนต้น เพราะเหตุใดครับเพราะต้นไม้ยืนต้นถ้าเกิดแล้วเราปล่อยให้ปลูก มันจะโตขึ้นไปเรื่อยๆแล้วพอมันไปใกล้สายไฟฟ้านะครับ โดยที่มันไม่ได้แตะนะครับแค่ใกล้มันจะเกิดการลัดวงจรที่เรียกว่าช็อตนะฮะคลิกต่อครับนี้เราก็จะห้ามปลูก แล้วก็สิ่งปลูกสร้างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบ้านเรือนที่จอดรถที่อยู่ในเขตเดินสาย เราก็จะห้ามนะครับ เพราะทำไมถึงได้นำเรียนให้กับพี่ๆเพื่อนๆที่อยู่ในที่นี้ เพราะว่าตัวพวกเราเองนะครับ